อ่ะเลย วันนี้ว่าด้วยเรื่องการลบปากกาเคมีจากกระดานไวท์บอร์ด อันนี้ปากกาเคมีด้วยจ้าบ่แม่นปากกาสำหรับเขียนไวท์บอร์ดนะคะ
ใช้อะไร ใช้อะไรลบ
ลายมืองามปานใดก็ต้องลบเด้อค่ะ ขออนุญาตผู้มีรายชื่อนะคะ
ใช้น้ำยาอะไรลบ
โอ้ สวยมากเลย ด้านนั้น ด้านนั้นลบเสร็จแล้ว ด้านนั้นลบเสร็จแล้ว
ด้านใน
ด้านนี้กำลังลบ เกลี้ยงมาก ลบด้วย เฉลยเฉลยเอามาดิ
ยาล้างเล็บครับยาล้างเล็บ
น้ำยาล้างเล็บ
ภาษาเคมีเขาบอกว่าอะซิโตนอะซิโตน
ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่อันเนี้ยถูกสุด เพราะมีส่วนผสมของอะซิโตนใช่ไหม
แมนแมน
เออ อะซิโตน color color แบบลบทีละบรรทัดให้ดูหน่อยสิคะ แบบว่าเห็นชัดๆเลยว่าออกอะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะนะคะ โอ้ ขอชัดๆหนึ่งรายชื่อค่ะ เกลี้ยงกริบ น่ะ เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ผู้สาธิต ขอบคุณผู้สาธิตค่ะ น้ำยาล้างเล็บ